ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม้พาเลทอ้อยค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาดูงานของไม้พาเลทอ้อยว่าทำอะไร อันนี้แกะไม้พาเลทนะคะ อันนี้แกะไม้พาเลทค่ะ ไม้พาเลทที่กองอยู่วันก่อนนะคะ อันนี้แกะมาได้ตรงนี้ค่ะ มีไม้พาเลทประมาณสองร้อยเลทนะคะ แกะออกมาใช้งานไปด้วยทำไปด้วยค่ะ อันนี้งานแกะไม้พาเลทนะคะ แกะแล้วเราก็จะมีตะปูแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราใช้ที่ยิงตะปูยิงค่ะ อันนี้เป็นคานของเก้าอี้นะคะ อันนี้เป็นคานของเก้าอี้นะคะ นี่เป็นขาของเก้าอี้นะคะ อันนี้ขาของเก้าอี้ที่เราประกอบแล้วนะคะ อันนี้เราประกอบตรงโน้นนะคะ นี่ประกอบตรงนี้ค่ะ แล้วก็โยนมา ตรงนี้นะคะ อ่า นี่ขาของเก้าอี้ชิ้นส่วนของเก้าอี้นะคะ จากตรงนี้เราประกอบแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้คานของเก้าอี้นะคะ อ่า นี่คานของเก้าอี้นะคะ อันนี้ชิ้นส่วนที่เราจะเอามาประกอบนะคะ นี่เราจะขัดชิ้นส่วนของเก้าอี้นะคะ อันนี้คือชิ้นส่วนของเก้าอี้ค่ะ จากเก้าอี้ที่เราเป็นชิ้นส่วน อันนี้เราเริ่มประกอบแล้วนะคะ อันนี้ประกอบค่ะ อันนี้ถึงชิ้นส่วนนะคะ ชิ้นส่วนของเก้าอี้หกสิบตัวค่ะ ประกอบเป็นสองข้างนะคะ อ่า อันนี้ประกอบไปได้สิบตัวนะคะ เราดูนะคะ อันนี้แผ่นพื้นกระดานค่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อค่ะ เดี๋ยวจะประกอบเป็นตัวค่ะ